สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามารับชมน้องน้องๆแก๊งจำปาเป็นแก๊งเปลี่ยนเป็นแก๊งรถไฟฟ้าแล้วนะคะ
เหมือนกันกับของ
คลิปนี้ชมน้องๆแก๊งจำปาเปลี่ยนมาเป็นแก๊งรถไฟฟ้าจ้า น้องน้ำมนต์นี่เอาเงินจากน้ำพักน้ำแรงในการลำนะคะ มาซื้อ นะคะ หลักไม่ถึงหมื่นนะคะ ไม่ถึงหมื่นแต่น้องบอกว่าถ้าได้ลำต่อนี่ถ้าไม่มีโควิดก่อนนะคะ ถ้าได้ลำต่อนี่ได้คันใหญ่แน่นะคะ นี่คันใหญ่นี่ก็อีก100 บาท 20,000นะคะ ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
อะไรนะคะ
ลองรถใหม่ค่ะ น้องนายโพธิจะ test รถให้น้องเจ้าคุณนะคะ อ้าวต่อไปเป็นรายการ test รถใหม่ค่ะ กระดาษไม่แกะนะคะ เอาอันนั้นติดล้อก็บ่ออกซะนั่น ผ่าห้องล้อก็บ่ออก <laughs> ผ่าห้องล้อก็บ่ออก <laughs> เอาหลุดเอง <laughs> น้องน้ำมนต์ก็ไป ตอนนี้เป็นการ test รถใหม่ของน้องเจ้าคุณนะคะ ลูกชายคุณพอลลี่ เจ้าของลานมันอยู่ข้างบ้านลุงพลนะคะ โน่นแล้วถึงบ้านคุณยายอุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็โค้งกลับมานะคะ นะคะ ของเล่นใหม่ฮือฮากัน แก๊งจำปาเปลี่ยนเป็นแก๊งรถไฟฟ้าแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห แก๊งรถไฟฟ้านะคะ ต่อไปน้องเลอยากได้สีอะไรนะครับ วันนั้นเห็นบอกยายอยู่ เห็นบอกว่าอยากได้อยู่ เหมาะตั้งใจไว้หรือยังว่าจะเอาสีอะไรครับ
อยากได้สีดำแดง
อยากได้สีดำแดงนี่นะคะ น้องน้ำมนต์น้องเลหลานคุณยายรองก็อยากได้เหมือนกันนะคะ ได้แน่ๆแก๊งจำปา พี่โจ้ก็อยากได้สีดำมาแล้วค่ะ มาแล้ว
เนี่ยค่ะนายโพธินะคะลองรถ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
ทดสอบนะเขาให้ทดสอบ
แก๊งรถไฟฟ้าค่ะ
ต้องทดสอบก่อนนะคะต้องทดสอบก่อน เนี่ยค่ะ
กระดาษไม่ได้เอาออกค่ะ พลาสติกก็ไม่ได้แกะ ไม่งั้นไม่ใช่ของใหม่ค่ะ
จ้ะ
จัดไป <laughs> หาขี้ของมูก่อน หาลองขี้ของมูเบิ่งก่อน ผู้ใดบ่มีก็หาลองของมูเบิ่งก็เด้อเฮา
รับซ่อมฟรีรับประกัน1 ปีเพราะว่าเคยซื้อรุ่นนี้กับเขาแล้ว เขารับประกัน6 เดือนเขาเปลี่ยนให้ฟรีเมื่อเกียร์3เลยเหรอคะ เนี่ยรุ่นนี้จอดอยู่ข้างใน
นี่นายโพธิไปทดสอบ
ใช่ เหมือนของตาชาญไหม
ฮัลโหล
ใช่ไหมเหมือนของตาชาญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตาชาญเป็นคนแรกนะคะ
แต่ไม่มีแถม
ของตาชาญยิ่งแพงนะของตาชาญ มีกันเป็นแถวเลยนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการส่งมอบรถให้เจ้าของ เจ้าของไปใส่เนาะขี่รถมายังไม่ถึง
พี่น้อยสวัสดีค่ะ รถของเจ้าคุณ
เจ้าของยังไม่มานะคะ เจ้าของรถคือน้องเจ้าคุณ
นะคะรถของเจ้าคุณค่ะ
ลูกชายคุณพอลลี่นะคะ
ลูกชายพี่พอลลี่นะคะ
พี่พอลลี่เจ้าของลานมันหรือหมู่บ้านยูทูบเบอร์ที่นี่เองนะคะ ติดโอ้โห
จะซื้อให้ได้
น้ำมนต์น้ำมนต์รอลุ้นลูกรอลุ้น
น้องน้ำมนต์บอกว่าไงนะ
จะซื้อให้ได้
จะซื้อให้ได้เอาฟังน้อง
จะซื้อให้ได้
ต้องรอเก็บตังค์
มนต์บอกแล้ว
สุดยอดเลยน้องน้ำมนต์บอ
อะไร
น้องมนต์บอกว่า
กว่า ยังไงผมก็จะซื้อให้ได้รุ่นนี้
อีกครั้งสิน้องมนต์เอาสีอะไรลูกมีได้ดวงใจหรือยัง
น้องมนบอกว่าน้องมนก็จะเอาแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าจะเอาสีนะถ้าผมจะเลือกนะ
ครับ
ผมจะเอาสีขาว
มนเห็นเลยครับ
สีอะไรนะครับ
น้องแอนลุงออกมา
ขาว
สีขาวครับ
หรือยัง
น้องมนต์บอกจะซื้อให้ได้นะคะ
น้องน้ำมนต์อยากได้สีขาว
ยังค่ะยังไม่ทราบเหมือนกัน
รถแรง
น้องน้ำมนต์บอกว่าน้องน้ำมนต์อยากได้แบบไหน
จะซื้อให้ได้สีขาว แบบใหญ่ๆ
น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์อยากได้แบบเจ้าคุณใช่ไหม
เดี๋ยวก็เอา
เดี๋ยวก็
อ๋อเดี๋ยวก็
วันนี้ใช้
เอา
เอา
คันนี้ให้มันเก่าก่อน
โอ
อ๋อใช้ตัวนี้ให้เก่าก่อน
้
เห็นน้องมนต์บอกว่าอยากได้แบบ
น้องมนต์ชอบโทนขาว
ของน้องมนต์นะ
เพราะว่า
นะคะ ถ้าซื้อใหม่รถใหญ่
คะของเจ้าคุณนะ
มันคุมยากไง
กว่าเดิมก็จะเป็นสีขาว
ฮะ
ยาก
อะไรนะ
มันคุมยาก
อันไหนคุมยาก
เนี่ย
มันคุมยากยังไง
มาถึงเจ้าคุณไม่คล่องไหม
ยังไม่คล่อง
นี่นะ
มาถึงตัวนั้นมันทนกว่า มันแรงกว่าแล้วมันทนกว่า
อ๋อตัวนี้มันจะทนกว่า
ใช่
ทำไมหนูถึงรู้ว่ามันทนกว่า
อืม
มันแพงกว่าไง
แพงกว่า
แม่นบ่
อ๋อ
10,000 กับ 8,000 ดูสิต่างกัน
อันไหน10,000 อันนั้น 20,000ทอน500
นอมันติด อันนี้อาตีอีก100เป็น20,000
20,000เลย
อืม
มันแพงเพราะอะไรรู้ไหม
แพงกว่า
ล้อมันเพิ่ม
อันนี้ล้อแม็กนะเนี่ย
ของหนูมี 2ของเขามี3
เนี่ยล้อแม็กเป็น3เลยนะ ของบนล้อเท่าไหร่
สองล้อ
ล้อปกติ
ล้อแม็กนี่คือล้อ
ไม่เป็นไร
นุ่น
ยังไงซะน้องมนต์ก็
มีทั้งสี่
จะอะไรนะ
คืออะไร
จะเอาให้ได้เขาบอก
น้องมนมีความตั้งใจนะคะ
ยังไงซะน้องมนต์ก็เอาอีกทีนึงอีกทีนึงจะ
คราวนี้เจ้าครูก็ไม่ต้องเดินให้เลขึ้นไปด้วยเลก็
ไหนเลมีรถเหรอ
เลซ้อนได้
นั่นก็ขึ้นกับเจ้าคุณ
เลยังไม่มีรถ
น้องเลยังไม่มีน้องเลอยู่คิดไว้ดำแดงค่ะ
เลก็นั่งกับเจ้าคุณไงขับไป
สวัสดีครับ
พ่อรถผมมันช้าแล้วมันช้าแล้วเลแต่ถ้าของเจ้าคุณนั้นจะไปแบบชิลมาก
น้องเลน้องเล
ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะหยุดโอ้ยคุณตาก็มาคุณตาสวัสดีค่ะ
ตาคุณตามานี่มานี่มานี่
เร็วเร็วเร็วคุณตาก็มาค่ะ
คุณตาชาญก็มา
มากันทั้งวันเลย เอ๊ะใจ
ให้ขี่เข้ามาใกล้รถคันนี้เลยเนี่ยมา
โอเคนะคะ ตอนนี้โอ้โหตอนนี้
ให้ขี่มาเร็วขี่มาขี่มา
จบคลิปนี้กันไปแค่นี้ก่อนนะคะรอเราชมคลิปต่อไปกับคุณตาชาญค่ะ